สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนฟัง สาม กฎทองสำหรับนักเทรดมือใหม่นะครับ จากประสบการณ์จริง ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็เห็นคนพลาดมานับไม่ถ้วนนะครับ คนที่ให้กฎทองเนี่ยคือคุณ เวฮาวนะครับ W E Y underscore H O W หนึ่งสองหกสี่ศูนย์ นะครับ คนนี้เป็นคนที่ผมชอบมากครับ แล้วก็ติดตามอย่างเหนียวแน่นเลยฮะ ประสบการณ์สูงแล้วก็ให้หุ้นแม่นฮะ <laughs> สารภาพคือให้หุ้นแม่นแหละ เป็นที่ เป็นที่น่าติดตามมากนะ เขาได้ไปตอบ เรียกว่าเป็นกระทู้นะที่คุณนิกเรนเดล ตั้งถามว่า uh, what are three rules you would pass on the new trader ครับ กฎ สามข้อครับที่คุณอยากจะบอกมือใหม่ครับนะฮะ คุณเวฮาวก็ไปตอบนะครับ บอกว่า สามข้อนะ ที่เขาอยากบอกมือใหม่ครับ หนึ่งคือ ตั้งความคาดหวังให้สมจริงครับ แล้วก็เริ่มต้นด้วยความรู้ครับ สอง อ่านตลาดให้ออกแล้วก็เทรดตามแนวโน้มครับ ข้อสาม ทำตามแผนที่คุณวางไว้แล้วฝึกซ้ำๆครับ นี่เป็นสามข้อนะครับ มาดูดีเทลครับ หนึ่ง ตั้งความคาดหวังให้สมจริงครับ เริ่มต้นด้วยความรู้ครับ ตลาดนั้น ไม่ได้ใจดีเสมอไปครับ ข้อมูลที่ เราได้เรียนเรียนรู้แล้วผมบอกซ้ำๆคือ นักเทรดนะครับ ที่เข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล้มเหลวนะครับ ที่นักเทรดล้มเหลวเยอะขนาดนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ฉลาดนะครับ แต่ พวกเขารีบ รีบหาเงิน โดยที่ยังไม่รู้จักวิธีตัวรอดครับ พูดง่ายๆคือนักเทรด เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล้มเหลว เพราะว่าเขาอยากรวยเร็วครับ แต่ ยังไม่รู้จักวิธีเอาตัวรอดครับ ผมเข้าใจนะอันเนี้ย ผมเพิ่งไปเก็ตตอนที่ผมเล่นเกมเว้ย ผมเล่นเกมฟุตบอลนะครับ ฟีฟ่าออนไลน์นะ เออ เพราะว่าตอนเนี้ยมันมันจะมีเรียกว่าเป็น อ่า เป็น เป็นเกมใหม่ๆทดสอบนะ ด่านใหม่ๆที่เขาออกแบบมาให้เราเล่นนะ เพื่อที่จะแลกคะแนนนะ ปั๊บเพราะว่า บางด่านมันยากเว้ย พอยากปั๊บผมปล่อยจอยไม่เล่นเลย ผมให้เหตุผลว่า เฮ้ย ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาเอาดีทางด้านนี้เว้ย ผมแค่เล่นเอาสนุกๆ เอาแค่ เออ ฆ่าเวลาแล้วก็ผ่านด่านง่ายๆเว้ย แต่แตกต่างนะ กับการเทรดหุ้นเว้ย ผมตั้งใจเลยว่า ไงซะ ผมต้องสำเร็จให้ได้ ผมต้องไปให้สุดครับ นี่มันแตกต่างระหว่าง mindset นะ ผมเข้าใจว่าบางทีคนมาเล่นหุ้นเนี่ย ไม่น้อยนะครับ ผมว่าจำนวนมากเลย เข้ามาเล่นหุ้นเพราะอยากรวยง่ายรวยเร็ว พอคุณอยากรวยง่ายรวยเร็ว พอเจอเกมยาก พอเจอความท้าทายหน่อย คุณก็จะปล่อยจอยครับ เพราะว่าเฮ้ย ฉันไม่ได้มาเพื่อเรียนรู้เว้ย ฉันไม่ได้มาเพื่อเก่ง แต่ฉันมาเพื่อรวยง่ายรวยเร็ว พอเจอแบบนี้ปั๊บจึงอย่าแปลกใจทำไมคน เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงล้มเหลวและถอดใจไว เพราะเนี่ย มันไม่ตรงกับความคาดหวังเขาไง ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากจะ สำเร็จในการเทรดคุณต้องมี มุมมองมี mindset มีเป้าหมายที่มันสมจริงคือ คุณต้องเก่งก่อน ต้องรอดให้ได้ก่อนครับ คุณต้องเก่งที่สุดให้ได้ครับ เชี่ยวชาญสุดให้ได้ครับ ซึ่งมันเริ่มต้นจากการเอาตัวรอดครับ ตรงนี้สำคัญฮะ ตั้ง mindset ถูก ผมว่าผมมั่นใจว่าถ้าคุณเข้ามาด้วยความคาดหวังอยากรวยง่ายรวยเร็วรวยไวนะ คุณจะฟังคลิปช่องนี้ไม่รู้เรื่อง ตรงนะ เพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อจะรับใช้ความคาดหวังคุณ แต่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาโดยตั้งธงว่าฉันจะต้องเก่งที่สุด ฉันจะต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ย ผมว่าช่องเนี้ย เหมาะกับคุณมากครับ ดังนั้นครับ มือใหม่ทุกคนนะ ถ้าคุณอยากจะสำเร็จในเกมการเทรดต้องตั้งธงใหม่นะ ตัดคำว่าอยากรวยง่ายรวยเร็วไปก่อน แล้วตั้งมั่นที่อันดับหนึ่งเอาตัวรอด แล้วค่อยพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เป็นเวอร์ชันให้ดีขึ้น มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นครับ มองเป็นเกมการพัฒนาตัวเองครับ แล้วคุณจะไปได้ไกลได้ยาวครับนะฮะ ซึ่งคุณเวฮาวแนะนำว่าเริ่มต้นนะ อ่านหนังสือดีครับ อ่านหนังสือดีๆสักเล่มครับ เช่นนะครับ Stan Weinstein Secret for Profiting in Bull and Bear Market เล่มนี้ ไม่มีแปลเป็นไทยนะครับ ยังไม่มีแปลเป็นไทยแต่ มี คนหนึ่งที่เขาเอาไอเดียจากเล่มนี้ไปเขียนครับ คนนั้นคือผมเองอะ <laughs> ผมเขียนหนังสือที่ชื่อว่า หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่ เอาไอเดียมาจากส่วนหนึ่งนะ มาจากหนังสือของคุณสแตนนี่แหละ ไปเขียนครับ คุณสามารถอ่านได้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอาแบบเป๊ะๆนะ เอามาบางส่วนแล้วก็เอามาอธิบายเพิ่มผ่านการ เอาเรื่องของ Wyckoff มาอธิบาย เอาเรื่องของ Price Pattern มาอธิบายครับ เรื่องพื้นฐานมาใส่ด้วยครับ ถือว่าค่อนข้าง ครอบคลุมนะ เล่มนี้ครับ สามารถใช้ได้กับหุ้นไทยและต่างประเทศนะ ตอนนี้นะหุ้นอเมริกากำลังร้อนแรง คุณอ่านเล่มนี้ ผมมั่นใจว่า เอาไปใช้ได้เช่นกันครับ มีขาย หนังสือนะครับมีขายที่เพจ Zyo Book แล้วก็ Shopee นะ อีบุ๊กมีขายที่ไม่มาร์เก็ตแยกกันขายนะครับแยกกันขายนะนี่ฮะเล่มแรกนะ Stand by Style Secret for Profiting in Bull and Bear Market นะฮะ เล่มสองบ้านเรามีขายครับ คัดหุ้นชั้นยอดด้วยระบบชั้นเยี่ยมครับมีขายนะครับ ก็ซื้ออ่านได้นะครับ How to Make Money in Stock ครับเล่มเนี้ยเจาะลึกด้านเทคนิค พร้อมกราฟตัวอย่างมากมายครับ สุดท้ายเล่มที่สามเขาแนะนำคือ Market Wizard ครับ สัมภาษณ์สุดยอดนักเทรดระดับโลกครับที่ทำให้คุณเข้าใจว่าโอ้นะฮะ เส้นทางการเทรดนั้นมันไม่ได้ โรยด้วยกลีบกุหลาบนี่หว่า แต่ละคนกว่าจะสำเร็จมาได้นะโอ้โหฮะล้มลุกคลุกคลานแล้วก็เจ็บในช่วงแรกครับอารมณ์ประมาณว่าต้นคดปลายตรงครับ นักเทรดที่เป็น Market Wizard ทุกคนนะไม่ใช่ว่า born to be นะแต่พวกเขาอยากจะเป็นให้ได้ wanna be ครับ อยากจะสำเร็จได้ครับแม้จะล้มเหลวขาดทุนซ้ำซากหมดตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้แล้วก็ หาทางที่จะสำเร็จได้ครับ ที่สำคัญคือ แต่ละคนนั้น มีแนวทางที่ มันเป็นเอกเทศความเป็นส่วนตัวนะครับ คุณสามารถเรียนรู้จากเขาได้ครับนี่ครับ พอคุณอ่านสามเล่มนี้แล้วนะบ้านเรามีให้อ่านหมดเลยนะ แล้วค่อยเริ่มต้นครับเอาไอเดียนั่นแหละ เริ่มเป็นน้อยๆฮะ ฝึกตัดขาดทุนฮะ cut loss short ได้ก่อน cut loss short ได้ก่อนแล้วก็ฝึก let profit run ครับอย่าเพิ่งรีบรวยครับ แต่สร้างพื้นฐานในการ cut loss short and let profit run ได้ก่อนด้วยเงินน้อยครับ ถ้าพื้นฐานคุณแน่นนะเหมือนนักฟุตบอลครับนะฮะ basic แน่นก่อนถ้า basic แน่นแล้วเนี่ย เดี๋ยว อะไรจะง่ายขึ้นครับนี่ฮะนี่ข้อแรกนะ อ่านหนังสือดีสักเล่มครับแล้วก็ตั้งเป้าที่เริ่มต้นนะเอาตัวรอดให้ได้ก่อนแล้วก็ฝึก basic แน่นก่อนครับ ข้อสองครับ อ่านตลาดให้ออกครับแล้วก็เทรดตามเทรนด์ให้ได้ครับ ข้อนี้สำคัญนะครับคือ ประวัติศาสตร์นั้นซ้ำรอยเสมอครับ กราฟเก่าๆแหละ คือแหล่งข้อมูลดีสุดครับหนังสือ How to Make Money in Stock นี่เนี่ย หรือว่าบ้านเราชื่อว่าคัดหุ้นชั้นยอดด้วยระบบชั้นเยี่ยมนั้นดีมากครับ มีกราฟผู้ชนะตัวเก่าๆให้คุณดูครับนั่นแหละครับจำศึกษาให้เข้าใจแล้วคุณจะ เห็นพิมพ์เขียวซ้ำๆๆครับ กราฟหน้าตาซ้ำๆเดิมๆฮะ โดยเฉพาะอะไรครับ การที่มัน break out ฐานราคาโดยเฉพาะห้าสิบสอง week high นะ ห้าสิบสอง week high หุ้นผู้ชนะทุกตัวต้องผ่านด่านนี้ครับจากนั้นครับ มันจะย่อลงมาได้ในเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบวันครับ หนักสุดคือห้าสิบวันแล้วก็เด้งกลับไปขึ้นไปเลยครับเนี่ยนี่เป็น กราฟมันจะเป็นพิมพ์ซ้ำๆๆนี่ไปครับเปลี่ยนแค่ชื่อหุ้นฮะ และก่อนเทรดฮะ คุณเวฮาวให้เราถามนี่ว่า ตอนนี้คุณกำลังตกปลาในบ่อที่มีปลาหรือเปล่าสำคัญข้อนี้นะ สำคัญมากนะครับ บ้านเรานะผมเป็นหนึ่งที่ถามตัวเองแล้วผม บอกตัวเองว่าไม่วะ หุ้นไทยไม่ใช่ที่มีปลาเลยเว้ยไม่ใช่ละ ผมพยายามมาเกือบสิบปีกับหุ้นไทยผมไม่เติบโตเลย พอตัวเล็กน้อยแต่ว่าเออว่ะ พอเทรด ดี อาร์ หุ้นต่างประเทศ เฮ้ยกำไรดีว่ะพอร์ตวิ่งอย่างมีนัยสำคัญครับและตอนนี้ผมย้ายเงินไทยทั้งหมดนะ ย้ายจากพอร์ตหุ้นไทยเนี่ย ย้ายจากหุ้นไทยทั้งหมดเนี่ยไปเทรดหุ้นอเมริกาเลยทั้ง ดี อาร์ แล้วก็หุ้นอเมริกาใน ในแอปดามกับพายนะเฮ้ย เติบโตชัดเจนเลยครับนี่ครับ บ่อหรือว่าเซ็ตเนี่ยหุ้นไทยเนี่ยนะตลาดหุ้นไทยนั้น ไม่มีปลานะครับแต่ว่าเราย้ายไปเทรด ไปเก็งกำไร ไปลงทุนในหุ้นอเมริกาตลาดอเมริกาหน่อย ปลาเยอะว่ะได้ปลาง่ายด้วยนะเนี่ยฮะสำคัญนะครับถามเองว่าตอนเนี้ย คุณขยันผิดที่หรือเปล่า ถ้าขยันผิดที่นะครับ เทรดสิบปีก็ไม่รวยเหมือนผมนะ ต่อมาครับ คุณยังเป็นต้อง เลือก indicator ที่มันมีนัยสำคัญนั้น เอาแบบที่คุณ บอกว่า make sense อะ แบบที่คุณมั่นใจเชื่อมั่นในมันอย่างผมนี่แหละ ผมเทรดตามเทรนด์ ผมจะใช้แค่ indicator ง่ายๆคือเส้นค่าเฉลี่ยครับ อี เอ็ม เอ นี่แหละ อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ ห้าสิบ วันนะฮะ รวมถึงสองร้อยวันแล้วก็เส้นค่าแล้วก็ volume ครับ แค่นี้พอ หาครับ หาว่าราคาหุ้นตัวไหนมันมีแนวโน้มดี หาจุดกลับตัวนะครับแล้วก็เข้าครับแค่นี้พอแล้วครับอยู่ที่คุณนะพวกเนี้ยมันมัน มันมันมันเป็นอะไรเป็นมันมันเป็นจริตเป็นความชอบส่วนตัวเป็นความ make sense ส่วนตัวนะคุณต้องหาให้เจอ ว่า indicator ไหนมัน make sense สำหรับคุณแล้วก็เลือกเชื่อและใช้มันฮะ สุดท้ายข้อสามครับ ทำตามแผนที่คุณวางไว้และฝึกซ้ำๆครับ ข้อนี้ครับ คีย์สำคัญที่ทำให้นักเทรดสำเร็จกับล้มเหลวนั้นคือ การลงมือทำนะครับและการมีวินัยฮะ ทุกคนสามารถเรียนรู้วิธีการอ่านกราฟการทำนายได้ผ่าน price pattern ต่างนะการดูพื้นฐานเนี่ยข้อมูลพื้นฐานนี่พวกนี้นะ มูลพื้นฐานอ่านกราฟย้อนหลังเนี่ยใครๆก็ทำได้ครับแต่ การลงมือทำตามแผนนั้นไม่มีใครน้อยนักจะทำได้นะ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นคนส่วนน้อยนะ คน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำเงินจากตลาดได้นั้นคุณจำเป็นต้อง วางแผนให้เป็นครับแล้วก็ทำตามแผนซ้ำๆครับ อย่ากลัวทำความผิดพลาดครับ basic คุณก็เลยครับ cut loss short and let profit run ครับทำซ้ำๆนี่แหละคือกระบวนการครับ จดบันทึกการเทรดครับ ศึกษาความผิดพลาดครับ แล้วก็ปรับปรุงทำซ้ำๆให้เป็น habit loop ครับ ให้เป็น loop ครับ loop การเรียนรู้และเติบโตครับ ย้ำนะครับว่า วางแผน ลงมือทำ จดบันทึก ศึกษาความผิดพลาดและปรับปรุงครับนะฮะเมื่อไรก็ตามครับ ที่คุณเริ่มสนุกกับการพัฒนานะ นั่นแหละครับ เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังกลายร่างครับ อัปเกรด เป็นนักเทรดแท้จริง คุณกำลังกลายเป็นนักเทรด ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสทำเงินจากตลาดได้ครับ ดังนั้นนะครับ มือใหม่ทุกคนนะ เริ่มต้นมาเนี่ย วางความต้องการรวยง่ายรวยเร็วไปก่อนครับ เพราะว่าตลาดหุ้นไม่ใจดีขนาดนั้นนะ คนส่วนใหญ่นะ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล้มเหลวครับ ล้มเหลวไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับ เพียงแต่ว่าเขาอยากรวยง่ายรวยไวแล้วก็ถอดใจไวเกินไป ปรับ mindset ใหม่นะฮะ มองเกมยาวซะ มองเกมยาว เริ่มต้นที่เรียนรู้เบสิกให้ได้ก่อน Cut Loss Short and Let Profit Run แล้วก็ฝึกวางแผนครับ ศึกษาจากความผิดพลาดครับ บันทึกการเทรดและปรับปรุงทำซ้ำๆครับ จงสนุกกับการพัฒนาครับ เมื่อไรก็ตามที่คุณสนุกกับการพัฒนานะ เห็นพัฒนาการตัวเองไปเรื่อยมีความสุขนะเมื่อนั้นนะครับ คุณได้กลายร่างแล้ว เป็นนักเทรดที่มีศักยภาพสำเร็จครับ คุณจะกลายเป็น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำเร็จในการเทรดแน่นอนครับ ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ